จบ น้องหิวไม่พ่อนะ
แตะให้หน่อยทีหนึ่ง
โรตีไหม
มือประตูอ่ะ มือประตูกะโหลกกะลา
โอ้
ใจ
วันนี้คนเยอะไหมคะคนเยอะไหมเต้าหนูออกไปร้องเพลงอ่ะ
เยอะมาก
โอ้แน่นยัง
ได้เพิ่มสังกะสีอ่ะ เอ๊ะ
เยอะมากน้องบอกเยอะมากค่ะ แต่ยังมาได้อีกนะ จะไปฉี่แล้ว ให้ปิดไลฟ์น้องจะอยู่ โอ้ยตั้ง800คนไม่อยากออกจากไลฟ์เลย <laughs> แต่ว่าหนูปวดฉี่
ก็ถือไปด้วยถึงห้องน้ำแล้วก็
ก็ไลฟ์ต่อ
ไม่ก็หยุดชั่วคราวอ่ะ5 นาที
แต่เราก็ต้องกลับมาก็ต้องพอกผิวก็ต้องขึ้นไปร้องเพลงอีก นั่นสโป๊ นี่ไว้ให้พ่อนะ น้องไม่มีที่เก็บน้องเก็บตัวนี้ให้พ่อเร็ว
อะไร
ที่พ่อผิว ก็ลืมอีกก็ลืมโนรา
ไปเจอสาวโนราสาวโนราเลยจอยกระพ้องพงเดียว
สาวโนราสาวโนราเลยถอย ดูดงไส้เดียว
ก็เกี่ยวเอวลอย
เดียวเอวลอย ไม่หรอ นั่งใจลอยจนภาพเบลอ เอ๊ะ ผมไม่ตั้ง
ใครชอบถาม
อยากเล่นอันนี้น้องมีอันหนึ่ง
ไม่กล้าเล่น
ทำไมถึงไม่กล้าเล่น
ไม่รู้
มีอันหนึ่งของหัวแกงกระเทยอ่ะ
สามคนใช่ไหม
ใช่ใช่อยากเล่นอันนั้นแล้วใครชอบเต้นซุมบ้า
เอาปลาร้าให้น้อยสิ
ใช่พี่ต้าวหยองไหมคะไม่ใช่ค่ะ
พี่โฟกัสครับ
โอ้
โฟกัสกิติคุณ
ไหนร้องให้ฟังหน่อยเพลงกัน
อะไรนะต้นตาลบ้านเรามีแหนมเนืองชุดใหญ่เหรอ อ๋อ
คือน้ำลายทำไม
อร่อยมากเลยของอุดรใช่ไหม
โอ้ยขอบคุณ
เออเออเออเดี๋ยวค่อยกิน
อะไรนะครับ
บ้านเรามีแหนมเนืองชุดใหญ่มา
อ๋อจะมาส่งหมูกระทะเหรอครับได้ครับได้ครับเอาขอแบบคีโตนะครับไม่กินครับแหนมเนืองมันเป็นแป้งอ่ะมันอ้วน
โอ้
อ๋อแซลมอนแซลมอนโลละ3,000เอามาเลยค่ะเป็นตัวยกมาเลย
เอาผมเอากุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนะครับ
เอาที่หนึ่งศาสนา
ที่หนึ่งคืออะไรไม่เข้าใจ
ก็ไม่เป็นที่สองไงครับ
แชมป์โลกแชมป์โลกซะ อารู้ ไปยัง <laughs> โอเค ฉันฉี่จะแตกแล้ว ติดอะไรตรงนี้ดีอ่ะ
แลกกายอ่อนล้าขายังบ่อยู่
ยังขาวไว้
ผู้ใดสิสู้ พี่แม็กนั้นเป็นคนที่บ้า
ไม่ได้ยินหรอก อ๋อปะ
อีกรอบหนึ่ง
จ้า
อันนี้คือประเทศอะไร
ไหนอ๋อเออ ไม่รู้
ไอ LF ปีกซ้ายด้วย
อยู่กับน้องก่อนนะ เธอถือโทรศัพท์ฉันไปเผื่อหน่อย อีกเครื่องนึงอ่ะ
ไม่มาเลย
เครื่องนี้ฉันคาไลฟ์อยู่
ลองนอนไม่หลับ
เอาอย่างขึ้นเวทียังครับ
หัวใจมันก็ซ้ำก็ซ้าย
คู่กันข้ามกำแพง อุ้ยปิดไฟใจก่อนจ้ะ
แคนาดา CB แบ็กซ้าย
โทรศัพท์มาเผื่อ
ผู้ใดสิสู้ วันนี้ไม่มีฝนครับ วันนี้น่าจะขายได้แหละไม่ถึงว่าได้ ว่าฝีมือฟีฟ่าผมไม่ได้เล่นฟีฟ่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เนี่ยแต่ว่ามันเป็นหน้าแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร อัพนักเตะก่อน อะไรจะได้เจอน้องไม่รู้เหมือนกันเลยครับ หนาบแล้ว อันนี้ใช่พี่ตามไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ผมหน้าตาผมไม่ใช่แบบนี้ ผู้ใดสิสู้ อันนี้ไอ้ออก มันอันนี้มันไม่ได้แดงนะลิปสติกฟิลเตอร์แดง หน้ามันแดงแดง สภาพร่างกายบวก3ผู้ใดสิสู้ ใจ ลูกน้อย น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันก็ซับกระซ่าย ทีมตึงนะไม่ตึงเมื่อกี้ดูคลิปไม่เขียวแต่คลิปก็ตลก พรุ่งนี้อำนาจ เป็นคนเดียวกันปะนี่ เป็นคนเดียวกันกับพีเอ็มออนด้านอยู่ในไหลไอโบบ่ถามหาผู้นั้นผู้นี้ ให้เต้นเพลงพี่โฟกัส น้องนอนไม่หลับ หัวใจละมันกระซับกระซ่าย น้องนอนไม่ได้ ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ เดือนที่14ได้มาสกลไหมครับไปหมดครับ น้องนอน น้องนอนน้อยแต่นอนนะ ถ้าน้องเชิญพี่จะไป มาสิ เดี๋ยวพ่อก็มาครับ พ่ออยู่รถ พ่อก็มาแต่งหน้า วันที่13นะครับใครที่อยากร่วมทำบุญนะครับสามารถโอนที่บัญชีผมได้เลยนะครับแล้วก็ระบุไว้ว่า ร่วมทำบุญนะครับ วันที่13นี้ใครที่โอนมาลัยให้ผมนะครับหรือว่าทำเป็นมาลัยในวันนั้นนะครับผมก็จะยกทำบุญกับพี่เบิ้ลหมดเลยนะครับทุกคน ฝากด้วยนะครับ โอนแล้วครับขอบคุณครับ อยากไปอำนาจบิน มาอุบลนี่ รับทราบลูกพรุ่งนี้โอนครับคุณพ่อให้ ใช้ผับใหญ่ด้วยไหมพ่อไม่ใช้พรุ่งนี้นอนบ้านพี่เบิ้ลไหมไม่รู้เหมือนกันเลยครับ เรียบร้อย ฝากแม่หมวยโอนแล้วนะครับขอบคุณครับแม่หมวย พ่อแม่ทำด้วยนะครับ ยังไงมาแล้ว มีคนถามหาพ่อเยอะมาก
อู้จะไปตามหาพ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าพ่อหายไปไหนงั้นเหรอ
อยากเห็นพ่อ
โอ้ยยัง600คนวันนี้มากับใคร
ต้องไปถามพี่อมรแล้วเขาชอบถามหาคนนั้นคนนี้
หรอเรารู้ได้ไงไม่เห็นขึ้นชื่อเลย
ไม่รู้เพราะพี่อมรด่าเมื่อวานไง
พี่ไปอยู่ฝั่งนี้แล้วพ่อแต่งนะ
ไปแล้วหนูเสร็จแล้วแหละมันเหลือลงผิว เป็นไรบ้างนะทุกคน
พรุ่งนี้อย่าลืมทำบุญร่วมกันนะครับ
บอกแล้ว
นะคะ <laughs> ของงานเพื่อเป็นงานอะไรนะคะพ่อ
งานพระป่า
พ่อป่า
เพิ่งจากพระป่า ทำอยู่บ้าน
วันที่24มาว่าเขา
ไหนก็ทัน
อ๋อ มาจะปล่อยแน่ๆเลยเพราะพี่มาคนยิ่งเยอะ แง่แง่ พ่อใหญ่เสื้อลายมาแล้ว
เรื่องอะไร
<laughs> ใช่ค่ะ พ่อใหญ่เสื้อลายมาแต่งตัวแล้วค่ะ เราจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ
เกี่ยวอะไร
พวกแม่ทำด้วยค่ะถ้าใครจะทำบุญ ร่วมทำกับต้าวหยองได้เลยนะคะ <laughs> สมทบทุนได้เลย พรุ่งนี้เข้ากลุ่มปิดใช่ค่ะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรและใครที่ยังไม่ซื้อบัตร
และใครยังไม่ซื้อบัตร
ต้องรีบซื้อนะคะ
ต้องทำเสียงไงฮะ
อ่านปากนะคะ
อ่านปากนะครับ
ป่วย
ป่วยอยู่ครับ
พรุ่งนี้ไลฟ์บ้านบ้านด้วยนะคะ
แล้วใครยังไม่ฟังเพลง
และใครยังไม่ได้ฟังเพลง
ขอไปกับ
พอต้องทำเสียงแหบ
และใครยังไม่ฟังเพลง
และใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลง
รักสถานหลานย่าโม
รักสถานหลานรานรานยาโม
หลานย่าโมนะคะ
ให้รีบไปฟังกันนะครับ
ให้รีบไปฟังกันนะครับ
ฟังแล้วก็มาฟัง อะไรบึงโขงหลง
ฟังแล้วก็มาอะไรบึงโขงหลง
แล้ว
อะไร
ใจคะนึงบึงโขงหลง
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 แล้วก็สามหมอลำช้ำรัก
แล้วก็สาวหมอลำช้ำรัก
สาวหมอลำลารัก
สาวหมอลำลารักสามผลงานเพลงนะครับ
สามผลงานเพลงเลยนะครับ
ที่ช่อง
กลับไปกลับไปกลับมาที่ช่อง เอ๊ะ ภักดี Official
ฟังกลับไปกลับมาที่ช่องเอภักดี Official นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จบปิดเลย โอเคค่ะ ขออนุญาตปิดเลยนะคะ